สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพากินพาแอ่ว เปิดพะนีอ้วนนะ
แป้งนมย่าง
ผัก
ลาวนมลาวนม
ฝีมือน้องเน่ เปิดแก้วสมุนไพรไหม ยกแน่อ้วน
จะเย็นๆกะ
น้ำลำไย
นี่ดูอันนี้เป็นสายจกจกข้างเกียง
โอ้โหอำมาลาอำมาลาบวัดดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ
อำมาลามีแฟนคลับเด้ แซ่บบ่อ้วน
นั่นน่ะ
เดี๋ยวซื้อเบิ่งน้องเน่อย่างเนาะ
พ่ออ่ะ
อือหือ มาเบิ่งกุกโอ้กุกกุกฮ้อน
นั่นน่ะ
ป๊าดคุณทำอะไรเนี่ย
แล้วพริกให้เบิ้งครับ
ชว
อื้อหือ
บ
แต่ว่าฝากซื้อ5 โล
หอมแห้ง
เป็นตาเซฟ วันนี้ลองกล่องน้องเน่เด้อมื้อนี้ ชัดดีเน่
ครับ
ฝากของที่5 โล
หอมหอมหอม ตอนนี้นะอ้วนบอกว่าเอาแหมแหมมาเถอะ
วันน้องแฮมมา
มันจะได้หอมหอม
เดี๋ยวอันเฮาปิดไปก่อนโอ้เตาอบมา
ครับอบ
นี่สั่งมาจากไอ้
แอฟริกา
<laughs> แอฟริกาบ่ เตาอบมาตรฐาน
โอ้
วับ บื้อ
เป็นจังได
ผักความ
น้ำลำไยน้ำลำไย สะอ่อนผักเนาะ เอา สัมผัสนะอ้วนได้ไหม
พนักงานออฟฟิศมาทำงานได้แล้ว
ปลา
มาเด้อไปขยากแป้งนมย่างครับ มันเหมือนจะเจอเตี้ยหนึ่ง ผมเลยซัดมา2 กิโล
น้ำจิ้ม
แป้งนมย่าง น้ำจิ้มแจ่ว2 กิโลมาไปขยะก็มาเลย
สะอ่อนผักนะ สะอ่อนสะอ่อน
สุดยอดเลย
บรรยากาศสุดยอดเลยนะอ้วน
ยอดเลยก้า นี่ขนาดว่าเอามาลาบอกกินข้าวแล้วไอ้น่ะ ถามเอามากินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
เพื่อ กะลิ ตุ้มเลย
หนึ่งสองสาม ว้าผล สิทธิ์เฟี้ยงขึ้นห่านมวบมวบเลยนะอ้วน
สุดยอดละ
น้องเน่มากินน้องเน่นั่งกับเราอ้วนนะ
เขาไปก่อน
เอากินโชว์ดู
สวัสดีครับผม จักหน่อยจักหน่อย โอ้มือเลย ผมอำลำ
จวดจัด จวดจัดไฟโอ้บรรยากาศกำลังคักเนาะพุ่นมึง พี่น้องเอ้ยพุ่น มากินน้ำพญายอ้วนเด้อค่ะ
ฮ้อน เผ็ดน้ำจิ้ม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวผมจะ บรรเลงเพลงกินก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ